Jackkiy Fishing ครับผมพวกมึงชอบกันมากใช่ไหมรอกตัวนี้คือรอกกระปุกครับผม โอ๊ย <laughs> อย่าทำแบบนี้คือมันเล่นยังไงวะอุ้ยเรียบร้อยครับทุกคน ผมมองไม่เห็นสาย อุ้ย ไอความสงสัยของกูเนี่ยแหละมันทำให้กูชิบหายมาหลายรอบแล้วเนี่ย อืม ค่อนข้างจะทุรักทุเลมากเลยครับ อุ้ย กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมแจ็ค กี้แจ็คกี้ฟิชชิ่งครับผมสวัสดีครับผมนะแจ็คพาเจ๊งพวกมึงชอบกันมากใช่ไหม ก็กราบสวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านกันด้วยนะครับช่วงนี้อากาศร้อนร้อนนะครับแล้วผมก็ไม่รู้จะไปที่ไหนนะครับช่วงนี้งานอย่างว่านะครับผมบอกไปก่อนหน้านี้แล้วงานผมเยอะมากนะครับแล้วก็วุ่นสุดๆเลยไม่มีเวลาได้ทำแบบออกไปตกปลาหรือไปสำรวจหมายหรือไปเขื่อนหรือไปตกปลาที่ไกลๆเลยนะครับทุกวันนี้เดี๋ยวเดือนหน้าผมก็ต้องไปลงต่างจังหวัดแล้วนะครับไปที่สุรินทร์แล้วไปพักผ่อนนะครับอันนี้คือพักผ่อนจริงๆนะผมว่าจะไม่อัดงานไม่เอาอุปกรณ์ทำงานอะไรไปสักอย่างเลยนะไปแบบตัวชิวๆนี่แหละแต่สงสัยขับรถไปที่นู่นคงจะได้เจอหมายยั่วใจแบบเยอะมากๆอาจจะได้พกเบ็ดไปชุดนึงนะครับเอาแบบชุดตกขำๆอะไรอย่างเงี้ยเออวันนี้นะครับผมเนี่ยได้สิ่งสิ่งหนึ่งมานะครับสิ่งนั้นก็คือนี่ครับนี่คืออะไรอ่าหน้าตาแปลกๆไม่เหมือนกับรอกทั่วไปที่เราได้เห็นกันหลายท่านรู้จักแล้วนะครับแต่หลายท่านก็ยังไม่รู้จักนะครับผมเองก็ไม่ค่อยรู้จักมันดีนะครับรอกตัวนี้คือรอกกระปุกครับผมต้องบอกเลยนะครับว่านี่เป็นการเล่นรอกกระปุกครั้งแรกของผมนะครับผมไม่เคยเล่นรอกกระปุกมาก่อนเลยผมไม่รู้การทำงานหลักๆของมันว่ามันจะประมาณไหนสำหรับตัวนี้นะผมก็คิดซะว่ามันก็คือรอกเบสทั่วไปแต่รอกกระปุกเนี่ยเท่าที่ผมรู้มันเป็นรอกที่ใช้กับปืนยิงปลาใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดเนาะนักตกปลาที่สาย sniper อะ <laughs> นั่นแหละเขาจะเอาตัวนี้ไปติดกับตรงอุปกรณ์ของเขาเนาะบางคนก็ติดตรงข้อมือเลยอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ท่านนะว่าจะ make ขึ้นมายังไงนะบางคนก็ใช้เป็นท่อ พี วี ซี เนาะพันไอ้นี่แทนเอาก็แล้วแต่คนจะถนัดเนาะก็สำหรับรอกกระปุกเนี่ยผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะวันนี้ผมก็เลยจะมาลองเล่นดูนะครับว่ารอกกระปุกเนี่ยเขาเล่นประมาณไหนเล่นยังไงนะครับคือผมอยากจะรู้การทำงานของเขาแล้วก็อนาคตเผื่อได้แบบได้จับอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ไม่อ้องไม่เอ๋อสายที่ใส่มาอยู่นะครับก็เป็นสายฟูโรนะประมาณสามสิบปอนด์นะถ้าเป็นเปรียบเทียบกับสายไอ้ช็อคอะซึ่งต้องขอขอบคุณร้าน เอฟ เอ็ม Fishing มากนะครับที่สนับสนุนนะครับแล้วก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับผมนะครับในการได้ลองใช้รอกตัวนี้พอดีผมทักไปถามแกว่าเออมีรอกกระปุกไหมผมจะซื้อทำคอนเทนต์สักหน่อยอยากลองเล่นดูแกก็บอกเอ้ยไม่ต้องซื้อมาเอาที่ร้านเลยพี่มีเยอะเป็นสปอนเซอร์เจ้าใหญ่ๆของ เจ เค เอฟ เราเลยนะครับสำหรับ เอฟ เอ็ม Fishing เรานะครับในวันนี้ผมก็ไม่รู้ว่า มันจะเล่นยังไงนะทดสอบเราก็เล่นตัวนี้ดูกันว่ามันจะประมาณไหนนะหมายที่เราอยู่ตอนนี้นะครับอ่าพวกมึงก็รู้ว่าหมายไหนนะครับนั่นแหละใครมีคำแนะนำก็บอกผมนะครับว่ารอกกระปุกเนี่ยที่มาที่ไปมันประมาณไหนนะครับระบบการทำงานมันประมาณไหนบอกผมด้วยแล้วกันเผื่ออนาคตนะครับได้มีรอกกระปุกมาทำมาอะไรอย่างเงี้ยผมก็อาจจะเออลองแกะลองล้างดูนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันเลยดีกว่าผมไม่รู้ว่ารอกกระปุกเนี่ยเขาเล่นเหยื่อกี่กรัมขึ้นนะผมคิดว่าเท่าที่ลองแบบดึงสายแบบกดกด free spool ดูอะไรเงี้ยมันน่าจะเล่นได้ตั้งแต่ห้ากรัมขึ้นอะเท็กซัสเนี่ยน่าจะเล่นได้เหยื่อกบยางเนี่ยก็น่าจะเล่นได้เช่นเดียวกันและในวันนี้เดี๋ยวเราจะลองเล่นกับเหยื่อกบยางของเราและเหยื่อที่เราจะเล่นกันวันนี้นะครับนั่นก็คือพาเจง Gen สี่นะครับรุ่น Special Glow อ๋อมาแล้วนะครับสำหรับพาเจง Gen สี่สีพิเศษนะครับสีทองนะครับแหมแพ็กเกจก็เปลี่ยนเลยนะครับไอตัวปัจจุบันที่ใช้ใช้กันอยู่นะครับที่สีมีห้าสีเนี่ยก็จะเป็นแพ็กเกจฟ้าๆนะครับแต่อันนี้ก็จะเป็นสีทองนะครับเป็นลวดลายของตัวการ์ตูนนะครับสไลด์ครับเอาเหยื่อออกมายังไม่เคยมีใครเห็นแพ็กเกจนะครับแพ็กเกจของผมก็จะประมาณนี้ครับนี่ข้างหลังก็จะมีรายละเอียดนะครับช่องทางการติดต่อแล้วก็วิธีการใช้งานคร่าวๆนะครับอ่าแล้วก็มีคำคมที่ผมชอบใช้นะครับอะไร ขายของหน่อยไม่ได้ไง
โอ้นะแจ็คโอ้
จัดองค์ประกอบเหยื่อหน่อยโอเคประมาณนี้สำหรับคนที่ซื้อไปนะครับก็ขอขอบคุณมากครับที่มาอุดหนุนเหยื่อผมนะสีพิเศษเนี่ยเราจะทำไม่กี่ร้อยตัวนะครับแล้วก็เลิกขายแล้วโอเคประมาณนี้เนาะคือกดปุ๊บมันมันไหลลงเลยอะดูดูดิกดปุ๊บปุ๊บมันไหลลงเลยอันนี้รอกก็เป็นหมุนขวานะครับแต่ปรับหมุนซ้ายได้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมย้ายมาได้มันย้ายได้ป่าวะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันผมไม่เคยเล่น <laughs> โอเคมาลองกันเลยกระท่อมไปมากูมาเนี่ยเพื่อนๆว่ามันอ้วนขึ้นไหมผมว่ามันอ้วนขึ้นนะ เนี่ยมันอ้วนขึ้นนะ
แหมมั่นใจมากเลยนะครับ
เนี่ย คาราเมลไม่อยู่แล้วหลายท่านก็ยังไม่รู้นะครับแต่ว่าที่นี่เสียไปแล้วตัวหนึ่งนะน้องโดนงูกัด มันจะประมาณไหนวะคือยังไงคือกูต้องคือพอผมกด free spool ปุ๊บมันปล่อยอ่ะคือทำยังไงกูต้องกูต้องหวดไปแล้วค่อยกดเหรอ โอ๊ย เฮ้ยอย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้เออฟาดขึ้นต้นไม้เหยื่อติดคือมันเล่นยังไงวะอ๋อโอเคกดเนาะกดแล้วเราก็ปล่อยเนาะ โอเคโอเคเข้าใจละเข้าใจละเข้าใจละมามาเอาใหม่เอาใหม่ โอเค เฮ้ยเอาวะ เอาวะเอาวะกูมาละโอเคคือระบบมันประมาณแบบว่าถ้าเรากด free spool ค้างอ่ะเนี่ยกดค้างปุ๊บมันจะไม่ไหลนะแต่ถ้าเราปล่อยปุ๊บมันไหลเลย เออเข้าท่าวะ โอเคโอเคโอเคผมผมเริ่มผมเริ่มอันนี้ละเริ่มเป็นละเออมันเล่นยากว่ะ ไม่ชินเลยอะ เฮ้ย ปลาช่อนกัดนะครับแต่ว่ากัดไม่โดน อุ้ยแหนหนาเนี่ย ปลามันอยู่ตรงนู้น ปลามันอยู่ตรงนู้นแต่ผมไม่มีปัญญาจะตกโอ้โหแล้วเหยื่อมันฟาดน้ำเนี่ยมันตัวเบ็ดมันก็จะโผล่มาจาก body เนี่ย มันจะมีจังหวะบางจังหวะที่แบบว่ามันมาเนี่ยมันแอบแบบสายหย่อนเอง โอ้พระเจ้า เล่นรอกเบสดีๆก็ดีอยู่แล้วดันมาเล่นอะไรแปลกๆอีกกู เออกูมาว่ะกูมาแล้ว ผมมาแล้วครับ เออกูมาแล้วเว้ยกูมาแล้วกูชินแล้วเว้ยกูเริ่มชินแล้วเล่นยากเหมือนกันนะนี่ เอาเว้ยเข้ามือแล้วเว้ย อุ้ย เรียบร้อยครับทุกคน กัดแล้ว มองไม่เห็นสายด้วยเพราะสายมันใส โอ้โห โอ้ยสายย่อน อื้อหือ อุ้ยหลุด
What's wrong with you, bro? What the heck? You tripping, bro? You tripping?
ผมมองไม่เห็นสาย คือแบบไม่รู้เลยว่าสายมันตึงไหมอ่ะก็ดูได้แบบว่าแค่สายแบบขยับไปทางซ้ายหรือทางขวาอย่างเดียวอ่ะตัวเมื่อกี้ไซส์ดีอยู่นะ เนี่ยข้อดีของมันคือมันไม่ต้องคุมฟู่ไม่ต้องคุมอะไรนะไม่มีการหน่วงไม่มีอะไรเลย โอ้โห skipping กบยางพอมัน skip แล้วเกิดอะไรขึ้นมึงเห็นไหมเหมือนกูหัดตีรอกเบ็ดแรกๆเลยแบบโอ้ยเวียงค่อยๆเวียงแบบเออฮึบ ฮือ โอ้โห เป็นไงล่ะ ลงไปปุ๊บกัดเลย อืเป็นไงล่ะ ข้ามต้นไม้ไปเลย แอบกันตรงนู้นนะครับตรงน้ำปริมปริม อุ้ยอุ้ยอุ้ยคลื่นน้ำอะไรวะนะ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> กัดไม่โดน กัดแล้วครับ เฮ้ยขาด แก้ว Special โก กูเหนื่อยเด้ผมว่าสายไม่ใช่สามสิบปอนด์แล้วน่าจะยี่สิบปอนด์ เหวี่ยงแล้วแต่เวทเราแข็งได้ไงประเด็นแล้วเราวัดโหดไงเมื่อกี้แบะเลยอะตอนแรกผมเวอร์แล้วนึกว่าคันหักผมถ้าบาซอนคันหักที่ผมก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วอะนะกูจะตีเป็นตารางหมากฮอตละ กัดไปสองสามที ได้วัดสองตัว ตัวแรกวัดติดแต่หลุดตัวที่สอง ติดแต่ขาด โอ้โห เน้นเน้น กัดอีกแล้วนะครับ อืม อือหือ เฮ้ย ไม่เหมือนได้ได้สายคืนว่ะ เมื่อกี้ผมเกี่ยวมาเหมือนเห็นสายตัวเอง โอ้โหมาแล้วนะครับนี่นะครับมาแล้วนะครับทุกคน ปลาช่อนตัวแรกนะครับสำหรับรอกกระปุก <laughs> กูเหนื่อย <laughs> กูเหนื่อยมากๆกูไม่เคยตกปลาแล้วเหนื่อยขนาดนี้มาก่อนเลยนู่นๆอะไรเนี่ยนะฮะโดนพาเจ๊งเจนสี่นะฮะ ไปคานลงไปเลยวิว slowly ไปแล้ววิว เช็คสภาพเหยื่อนะครับเหยื่อปกติดีนะฮะเอาไม่ไปเหรอ ไม่ไปจับแดกนะเออ พูดจับแดกผมรีบหนีแล้วว่ะ โอ้โหโอ้ย อะไรวะนะ <laughs> ผม เหมือนเห็นตัวเองตอนตกปลาแรกๆอ่ะ คือแบบเหวี่ยงแบบควายๆอ่ะทอยเหยื่อแบบควายๆอ่ะ <laughs> ทุรนทุรายฟิชชิ่งขอเสนอตอนรอกกระปุกรอกอาราบาน <laughs> กูเหนื่อยมากเลยเนี่ยมึงรู้ไหมกูเหนื่อยเหนื่อยเนี่ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมากเลยท่านผู้ชมโอ้ยกูเหนื่อยแท้ ทุกวันนี้ใช้ชีวิตก็เหนื่อยแล้ว กูต้องมาเล่นรอกแบบนี้เพราะความแบบสงสัยของกูเนี่ยไอความสงสัยของกูเนี่ยแหละมันทำให้กูชิบหายมาหลายรอบแล้วเนี่ย ผมมันเล่นยากทุกคนคือแบบ เอ้า คือแบบว่าพอปลากัดใช่ไหมเราก็ไม่รู้อะว่าแบบต้องทำตัวยังไงอะผมก็ไม่ชินกับรอกด้วยไง ว่าแต่วันนี้กัดแบบตุบตับตุบตับทุกตัวเลยนะไม่ได้มีแบบดูดเบาๆอะแรงมันมาพวกเนี้ยเหมือนแบบว่าน้ำพอน้ำมันเริ่มแบบเข้ามาวางแหนวางผักบุ้งอย่างเงี้ยปลามันหลุดเข้ามาเงี้ยมันก็เริ่มอุดมสมบูรณ์ขึ้นปลามันก็มีแรงขึ้นกว่าเดิมอย่างตอนแรกแบบโอ้มันดูดเบามากแบบเจ็บเจ็บเจ็บขนาดไล่ยังไล่ไม่สุดเลยอันนี้คือแบบมันเอามันเอาเลยอะกัดแล้วครับ สายวิ่งแล้วด้วยวิ่งไปทาง อือหือ ต้องผมต้องแบบ วัดแบบเนี้ย โอ้โห ไปได้เวลา เอ้ย เออ เฮ้ยเหนื่อยตัวที่สองนะครับกว่าจะโดนเห็นไหมปลามันกัดดีนะครับแหมกลืนสลึกเลยนะ แรงดีเหรอช่วงเนี้ย เต็มเงี้ยงเลยแบบนี้ต้องใช้เครื่องมือช่วยครับ กลืนลึกยังอ่ะหิวเหรอ เออ ดีออกไงเอาไหมให้
มึงบ้าหรือเปล่า
เอาไป ให้อ่ะ
ไอสัตว์มึงเป็นเหี้ยอะไรมากวะเนี่ย
ไม่เอาด้วยไป โหกระโดดดุ๋งไปเลยเมื่อกี้เดี๋ยวเรามาลองเล่นกระดี่กับไอ้ไอ้รอกกลมนี่ไอ้ไอ้รอกไอ้กระปุกนี่กันดีกว่าว่ามันจะประมาณไหนนะ โอ้ยไล่มาว่ะ แม่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าการเล่นรอกกระปุกครั้งแรกของผมนั้นค่อนข้างจะทุรักทุเลมากเลยครับ อุ๊ยอุ๊ย กูกำลังพูดเลยว่าทุลักทุเล ใจเย็น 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 เฮ้ยชิบ อือ สุดยอดเลยสุดยอดเลยกระท่อมสุดยอดเลย
พี่จ๋าช่วยด้วย
ตบตูดทีเห็นตูดแล้วมันเขี้ยวตูดมันใหญ่อะไรครับกระดี่เอ้าหลุดพอดีเลยโอเคเยี่ยมผลงานของรอกกระปุกนะครับอีกหนึ่งตัวโอ้เล่นยากมากเลยมันตียากอ่ะ ดูดิ แต่ก็ถือว่าก็สนุกอีกแบบหนึ่งแต่ผมคิดว่ามันเอาไปอยู่ในไอ้นี่ดีสุดละปืนยิงปลานะโอเคครับก็จบกันไปสำหรับคลิปนี้นะครับมาทดสอบลองเล่นรอกกระปุกครั้งแรกในชีวิตนะถือว่าสนุกมากครับก็มันไปอีกแบบหนึ่งสนุกไปอีกแบบหนึ่งนะได้คนละ feel กันแต่ก็ยังว่าครับมันเป็นรอกที่ไม่ควรจะมาอยู่ในคันเบ็ดมันควรจะอยู่ในสาย sniper มากกว่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมมากอย่าลืมไปอุดหนุนกบยางพาเจ๊งกันด้วยผมจะได้เก็บเงินไปซื้อรถครับแล้วผมก็จะเอาไปออกหมายหลายๆที่ครับผมขอบคุณครับผมบ๊ายบายเจอกันครับ
ใหญ่ไหมใครอยากใหญ่